เอสบายดีแล้วก็สวัสดีพอแม้พี่น้องที่มาติดตามที่เข้ามาติดตามครับสม้มมีข้าวป้ามี่กข้าวป้าหาดต้อนุกเขา่าแกโตที่บบได้เมื่อน,นั้นมนีก็มี่่มจะไมได้จากบแล้วแต่นกเข่าเห็นลายนร้มเหล่นเนี่ย มันโรคก,กินน้ำนกข่าวโรคก,กินน้ำอาชิตโตเอาบางที่กับไปชอบมองว่าโรคก,กินน้ำมันมีบอ่อน้ำเยอะไปไปเบิ่งกันเลย ล่มแห้งอีพี่น้องเข้าบกเข้าแล้วโตวนี่ก็ได้เข้าแล้วเมีามากลายตัว จะร่มแห้งได้เจ้าน้อยนี่เห็นเสียงหันยังพี่ร้อง sẽ subscribe cho cô Ghiền Mì บินไปเล้วเนาะบินไปพูเลยโอ้ยกําลังสิงิงบินไปก่อนนกเขาตัวบักใหญ่นึงเป็นลายโตเวด้มันมาจะลงกินน้ำอยู่ดิยอยู่โยเดย ไปต่อไปบ่ได้ก็ไปลุ้นดมกัน I <laughs> kết nối đó nhóm màn lắm màn này cả màn lắm tôi bắt ngay rồi kẻ tổ xâm lết lắm nó khẩu ngay đi khâu hồ mà lên anh đi khẩu màn lèo màn lắm kẻ tổ xâm lết lên đi đèn lên đi màn lắm. แกตัวสำเร็จแล้วว้าต,วตัวบักใหญ่เลยเนี่จะทำใกล้ใกล้ห้ามห้ามนะใกล้แม่ห้ามห้ามคือดีพอดีเลยญานดูโดดคือปีมานำ่ัดโทนี่ มานละพี่น้องกอ็มานละแกตัวสำเร็จสุดท้ายกะแกตัวสำเร็จและสองสามมือก็อนะพลาดยิ่งสองสามบาทก็พลาดมันโรคกินน,กกน้ำมันนี่ทุกคั้บินขึ้นมานี่ปลายไม้ปลายไม่ไพ่เนี่ยใส่เลยนี่ตีโหมันที่มุงเลน,นี่ หยัดลูกโดดเรียบร้อยแล้วลงมาสองตบินขึ้นมานี่เลยยิ่งตัวใหญ่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวคำๆให้สีลงกไปชอบมีมาลายขนาดได้นี้มาที่ละสามสี่โตอะน่าก้อมาทุกคนได้ตัวเดียวนี่แหละบอได้เพิ่มจ้ะยิ่งนกโกจุกกระบ,บุถึก นกหัวจุกไปสามสี่บาทเชกมันเป็นดไดงไหมเห็นตะขนคู่ยาวๆลงมามันล้มนะเป็นนะน้ำล้มนะเอ็นนกเข่าตัวเดียวยังง่ญ่นี่ที่นี่คะยิง่งตัวที่สององปีตัวที่หนึ่งลงให้เบิ้งแล้วตอนนะ น่าจะได้เดินทางกลับแล้วบันนี้ตอนนี้ก็คุ้มแล้วมานแล้วเนทางเอารับคลิปนี้กับพ่อก่อนทุกคนพ่อสมิก่ก็คลิปหน้าพ่อก่อนไหมต้องคิได้เดินทางเมื่อหน้าเาแล้วบ้ดน,นี้ได้นกเข่าแล้วมานเลยเข่าใ่